อ่ะ
ครับ ผมนายวรเศรษฐ์แตงโก ประธานชมรมผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดกาญจนบุรีครับ วันนี้ได้มาร่วมกิจกรรม
ค่ะ
โครงการปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ที่ หมู่บ้านหนองตะแกหมู่ห้าตำบลทุ่งกระบำอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ค่ะ สกลวรรณทิวากรค่ะ ตำแหน่งเลขา ชมรมผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ในฐานะของผู้นำมาอาสาพัฒนาชุมชนก็ได้วันนี้ได้มาทำภารกิจเกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะที่ทุ่งกระบำซึ่งเป็นภารกิจซึ่งเราทำกันตลอดในหลาย ๆ เรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกองทุนส่งเสริมชุมชนด้วยอันสุดท้ายเลยนะคะเรื่องของการป้องกันยาเสพติดเราวันนี้เราก็มีเยาวชนมาร่วมด้วยนะคะคือเด็กๆโรงเรียนมาช่วยดูแลด้วยนะคะ
มากันเยอะทีเดียวครับ โรงเรียนบ้านราชบำรุงธรรมหรือว่าโรงเรียนหนองแกของตำบลทุ่งกระบำอำเภอเลาขวัญนะครับ ก็ได้รับความร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลทุ่งกระบำโดยเฉพาะผู้อำนวยการโรงเรียนและก็เด็กนักเรียนนะครับ รวมทั้งผู้ปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลรวมทั้งพัฒนาชุมชน และก็ประธานชมรมผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนของอำเภอเลาขวัญคือพี่อาจารย์สมพงษ์คงครัวพร้อมทั้งทีมงานผู้นำอชของอำเภอเลาขวัญนะครับมากันเป็นจำนวนมากทีเดียวนะครับ ก็ได้รับความร่วมมือจาก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งกระบำนะครับ เป็นอย่างดี ช่วยเอื้อเฟื้อเรื่องทั้งข้าวอาหารนะครับ โต๊ะเต็นท์นะครับ รดน้ำนะครับ เพื่อให้การปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติในวันนี้เป็นไปได้ความเรียบร้อยและคิดว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะรอดเพราะว่าได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากทางองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งกระบำนะครับ
ไม่ไม่เฉพาะแต่เฉพาะพวกเรากับภารกิจ
ใช่
พรุ่งนี้นะคะ ก็จะมีตัวแทนจากผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนแต่ละอำเภอของจังหวัดกาญจนบุรีมาร่วมด้วยนะคะ
ใช่ มาทั้งตัวแทนทั้ง สิบสาม อำเภอของเราจะมีทุกอำเภอนะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ มี สิบสาม อำเภอด้วยกันแต่ว่าบางอำเภออาจจะอยู่ห่างไกลมาทัน ร่วมกิจกรรมบ้างไม่ทันบ้างแต่ว่าได้ไปปลูกต้นไม้ทุกคนนะครับ ช่วงอาจจะทำถ่ายรูปอาจจะมาไม่ครบแต่ว่าช่วงหลังนี้มาครบนะครับ มากันเยอะทีเดียวทั้ง สิบสาม อำเภอนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพัฒนาชุมชนของทุกอำเภอนะครับ ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนทุกอำเภอที่ให้ความร่วมมือกับชมรมผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดกาญจนบุรีเป็นอย่างดีทุกปีเสมอมานะครับ ส่วนภารกิจหลักของ ชมรมอาสาพัฒนาชุมชนนะครับ จังหวัดกาญก็มีด้วยกัน สิบ ภารกิจด้วยกัน ก็จะขอ ยกตัวอย่างเช่นภารกิจแรกก็คือการจัดเก็บข้อมูลจปทและก็กชชสองคนะครับ คือโครงการแก้ปัญหาความยากจน และโครงการปัญหาพื้นฐานของหมู่บ้านและชุมชนนะครับ การจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ชุมชน การระดมทุนให้ชุมชนนะครับ รวมทั้งการ ความแก้ไขปัญหาความยากจนรวมทั้งศูนย์เรียนรู้ของชุมชนนะครับ มีทั้งภารกิจ ให้ข้อมูลเผยแพร่ข่าวสารด้านประชาธิปไตย และก็รณรงค์แก้ไขปัญหาเรื่องยาเสพติดนะครับของชุมชน และก็หมู่บ้านใกล้เคียงของทุกทุกทุกตำบลทุกอำเภอนะครับพวกเราก็จะมีส่วนร่วมไปรณรงค์แก้ไขปัญหา รวมทั้งดูแล โครงการเศรษฐกิจพอเพียงก็แนะนำให้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าโครงการเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะช่วยให้ชุมชนได้มีการศึกษาหาเรียนรู้เรื่องการประหยัดอดออม แล้วก็ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความพอเพียง ไม่มัวเมากับอบายมุขนะครับใช้จ่ายแบบประหยัดไม่ฟุ่มเฟือย ก็จะพวกเราก็จะ ทำภารกิจหลักๆหลายอย่างกว่านี้นะครับ แต่ว่าเราเอามาเฉพาะเรื่องที่ว่าที่เป็นหัวข้อ แต่ว่าปลีกย่อยเราก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับทำไป เกินกว่าภารกิจที่มีอยู่นะครับ วาระที่เราดำรงตำแหน่งก่อนนั้นชมรมอาสาพัฒนาชุมชนจะดำรงวาระข่าวละสองปี แต่ว่าปัจจุบันได้ได้แก้ไขกฎหมายใหม่ก็จะดำรงวาระข่าวละสี่ปี แต่ว่า ค่าตอบแทนนั้นเราจะไม่ได้เป็นเป็นรายเดือนนะครับ เราจะได้เป็นไตรมาสหรือว่า หนึ่งปีจะได้มีค่าตอบแทน สองพัน บาท ส่วนค่าตอบแทน สองพัน บาทนั้นส่วนใหญ่เราก็จะไปบริจาคให้กับเด็ก โรงเรียนต่างๆ ที่เราได้ รับ อนุเคราะห์จากเด็กที่หลายๆสถานที่ที่ขอความร่วมมือหรือว่าผอหลายๆที่หลายๆโรงเรียนที่ได้ขอความร่วมมือจากชมรมชมรมก็จะนำเงินส่วนหนึ่งเป็นเงินส่วนตัว แล้วก็ได้รับบริจาคจาก พ่อค้าประชาชน ชาวบ้าน
ร่วมด้วย
ที่มีความใจบุญใจกุศลที่ร่วมด้วย แล้วก็คณะกรรมการชมรมทุกทุกอำเภอก็จะเป็นคนที่ว่า จะรับเรื่องครับส่วนมากส่วนมากก็กรรมการหรือว่าประธานของชมรมแต่ละอำเภอก็จะรับเรื่องว่าอำเภอไหนจะรับอะไรได้เท่าไหร่ก็จะไปสรรหากับคนที่รู้จัก ซึ่งเป็นอาจจะเป็นญาติเป็น ครูบาอาจารย์หรือเป็นพระเป็นพ่อค้าประชาชนที่มีเงินนะครับ ก็สามารถที่ว่าจะร่วมบริจาคกับพวกเราได้ เราจะไปทำกิจกรรมแบบนี้ทุกปีนะครับ ทุกปี ครับ ให้ตะกลวันเลขาได้นำเสนอบ้าง
<laughs> อย่างวันนี้เราก็ได้ทำแล้วภารกิจในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็คาดไว้ว่า เอ่อ คนที่เป็นจิตอาสาจริงๆ เราไม่ได้มองถึงเรื่องของค่าตอบแทนอะไรนะคะแต่เราทำเพื่อประโยชน์ของสังคมเรารักพ่อนะคะ
ใช่
ก็ อยากให้เยาวชนรุ่นหลังๆ ในเรื่องของยาเสพติดพ้นไปนะคะ
ใช่
ชุมชนมีความอยู่เป็นอยู่ดีกินดี นะคะ แล้วก็อะไรหลายๆอย่างอะค่ะ ที่เราสามารถช่วยได้ คือเรามีจิตอาสาอยู่ในนี้อยู่แล้ว ในวาระอยู่แค่นี้ แล้วก็วันนี้เป็นภาระสุดท้ายละ
ใช่
ในไตรมาสปีนี้
วันที่สามสิบกันยาของ
เราก็จะพ้นไปแล้ว
ปีห้าเจ็ดเราก็จะหมดวาระ ไม่ทราบว่าเราจะได้รับการคัดเลือกกลับมาเป็น
อันนี้เรียกร้องมา
ผู้นำหรือเปล่าเราไม่ทราบแต่แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้รับเลือกเข้ามาเราก็ยินดีช่วยอยู่แล้ว
ค่ะ
คือเราไม่จำเป็นจะต้องมีตำแหน่งหน้าที่เราเป็นประชาชนธรรมดาเราก็สามารถที่มาร่วมกิจกรรมกับประชาชนที่มีความคิดเห็นที่ดีๆที่แบบคิดเห็นไปในทางทิศทางเดียวกันได้ไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งหรือไม่แต่ถ้าได้รับการรับเลือกกลับมาเป็นชมรมเป็นคณะกรรมการชมรมอีกครั้งก็คงจะปฏิบัติภารกิจ
ยินดีค่ะ
ให้ ให้เต็มที่แล้วก็อาจจะต้องเพิ่มภารกิจมาก
มากขึ้น
เพิ่มขึ้นไปอีก เพราะว่าเรื่อง ประชาชนเด็กเยาวชนทั้งหลายนี่เราต้องให้ความดูแลให้ความเอาใจใส่เป็นลูกหลานเพื่อเติบโตไปวันข้างหน้าเช่นเรื่องพวกอบายมุขพวก
ลูกหลาน ลูกหลานของเราเป็นเยาวชน
หลายๆอย่างที่เด็กไม่สมควรที่จะไปไปมัวเมาเดี๋ยวนี้จะมีหวยรายวันหวยล้วงหวย ออกวันสามครั้งอะไรอย่างนี้แล้วก็ยาเสพติดนี่ต้องต้องต้องเน้นหนักเพราะว่าถ้าไม่งั้นต่อไปวันข้างหน้าประชาชนจะไม่สามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้มัวเมาจะไปเล่นกับการพนันหรือว่าอบายมุขต่างๆเช่นดื่มเหล้า สูบบุหรี่อย่างเงี้ยก็ไม่ไม่เหมาะสมเราก็คงจะต้องเข้ามารณรงค์เรื่องพวกนี้ให้อีก บ่อยๆให้ให้ให้เด็กได้ซาบซึ้งถึงว่าคุณคุณค่าของ การทำตัวว่าต้องทำตัวแบบไหน
แบบอย่าง
แบบเป็นแบบอย่างให้เด็กให้ได้แล้วก็ต้องแนะนำแนวทางการปฏิบัติตัวด้วยก็คงต้องเน้นด้านเศรษฐกิจพอเพียงให้เยอะให้เยอะมากกว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับ